โอ้ทำไมมาถึงก็เจอเราเลยล่ะ
มีใครทำโทเทมอยู่อ่ะ
โอ้ยอ้วกอ้วกอ่ามาถึงก็เจอเลย
อ๋อ no no นางอ้วก
ว้าว
อันนึงเราทำภารกิจก่อนแป๊บนึงนะ
ทำไมเจ้า
โอ้ยตกใจ
ทำไมเจ้าถึงไม่อ้วกใส่ข้าทำไมเจ้าถึงตีธรรมดา
ก็ ก็ ทำไมเอ่อ snowman มันมี jump scare ด้วยอ่ะ
เราก็ไม่รู้เดี๋ยวไม่ได้เล่นนานไอ้หางจิ้งจอกนี่มันบังจังวะ
<laughs> น้ำค่ะ
skin นี่มัน pay to lose นี่วะมันจะ pay to win
ก็นั้นรู้อยู่แล้วนี่อ่ะก็โดนเร็วๆโอ้ยตกใจ
ก็
snowman อีกแล้วโอ้
เรางง map
เราเป็น
หางจิ้งจอกมันบัง
เราแปลงร่างเป็น snowman ไปช่วยก่อนดิ
มันยังอยู่แถวนี้นะ หรือเปล่า
น่าจะใช่ ก๊อตอยู่ไหนเราใกล้ก๊อตด้วย ก๊อตเห็น snowman ไหม
เห็นแล้ว
โอ้ตกใจมันมี snowman อีกตัวเกิดตรงนั้น <laughs>
ทำ quest ก่อนทำ quest
แล้วทำไมมันกลายเป็นน้ำแข็งอะเมื่อกี้มันเป็นผี
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เอออ้วกเอาบอลไม่ติดอ้วกก่อนเหรอ
ไม่เออทำไมเราไม่ติดอ่ะ เราทำ
ปกติมันต้องจะอ้า
โชคดีนะก๊อต
กูอีกแล้วเหรอ
อ่าเราเราพัง gen ให้แล้วเผื่อมันโอเคเขาไม่สนใจเราวิ่งก๊อตวิ่ง <laughs>
อ๋อเราเข้าตัวตายหิมะ
เออ
เออ
ล้มอีกแล้วเหรอ
สงสัยจะเกมไว้สงสัยชอบหางจิ้งจอก
สงสัยเขาชอบหางจิ้งจอก
แล้วไม่มีแทงหลังอย่างงี้มันน่าใช้แทงหลังจริง
แล้วเราเดาว่าเดี๋ยวเขาก็จะกลับมาหาเราแน่นอน
สโน ไม่มันไปหาสองคนที่ปั่นอยู่
โอ้ยตกใจ ว้า jump scare
snowman เมื่อกี้มันเดินมาตรงที่เราโดนแขวนแล้วมันก็หันหลัง
ทำไมเมื่อกี้เหมือนเราเห็นเขา เหาะอ่ะ
มันเดินบอสมันมาแล้ว ไม่เมื่อกี้มาเดินขึ้นชั้นชั้นสอง
อ๋อโอ้ยตรงนี้มันกำแพงนี่
ไปขึ้นบันได
โอ้
อ๋อมันอ้วกแดง ใช่ไหม
โอ้ถ้าอ้วกแดงเราต้องบาดเจ็บสิเราโดน
ไม่ไม่ดิ โอ้ปกติทำไมทำไมหรือมันเอา add-on อะไรมามันเลยไม่เจ็บ
โอ้
มันไม่ติดเชื้อ
snowman snowman jump scare
ฉันกำลังจะตาย เออ
อ๋อมีโทเทมของเพื่อนอยู่
มาอีกแล้ว
อ่ะเขากลับไปหาก๊อตละ
แล้วมันก็เดินรอให้บอลโลทาหมดเลยนะ
เราควรจะใช้น้ำไหมหรือว่าไม่ควรใช้
ไม่รู้เหมือนกันบอส มันไม่สนใจอะไรเลยนอกจากเรา
ไม่เขาสนใจเอลอยู่ตอนนี้
ไม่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 สนเอวมันสนคิซึเนะ
ก๊อตอยู่ไหนอะเราเป็นมนุษย์หิมะ
อยู่บ้านใหญ่
บ้านอ๋อเราไม่น่าไปช่วยก๊อตทัน
บ้านใหญ่ที่ไม่มีอะไรให้เล่นเลยนี่หว่า สวยละ สวยละ อ้า อ้า
<laughs> เราพยายามบังให้ <laughs> เขาไม่สนใจแต่ตี snowman เลยเมื่อกี้ ก๊อตอยู่ตรงนั้นก๊อตอยู่ตรงนั้น
อยู่ตรงนี้แหละบอสไม่ไปไหนแล้ว
เขาไม่สนใจเราเลย
สปิดบูท
เขาไม่สนใจเราเลย
เออ อ้วกอ้วกอ้วก
เราพยายามไปช่วยละช่วยไม่ได้เราไปทำ gen แล้วก็ <laughs>
ไปไม่ได้บอสไปไม่ได้มองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้
เราไปมีประโยชน์ต่อทีมดีกว่าเรายังไม่ได้ทำ gen สักอัน
เออสตัน
โอ้สวยงาม
โอ้
สวยงามครับ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอเคดื่มน้ำต้าเชงแล้วเราหายละ
โอ้โอ้กว่าจะหลุดได้ โอ้แทบตาย
เจนเจนอยู่ไหน สองคนนั้นคือทำ gen ระหว่างเรากับก๊อตเล่นโมโม่อยู่
ยังมันยังตามเราอยู่
โอ้ยตกใจ snowman เนี่ย
ยังตามอยู่ อ๋อ
เราไม่รู้จะทำยังไงแล้วเราหา gen อยู่ไหนเรา คงช่วยก๊อตไม่ได้
ไม่เป็นไรบอส มันหมดแล้วหนทางนี้ โอ้ยยังจะล้มอีก แต้มจุกเต็มเลยไปดิ อ่า
<laughs>
บัง ไม่ได้บอสไม่ได้ไม่รู้
ไม่ได้มันช่วยได้เราขอโทษก่อนเราพยายาม
เออไม่เป็นไรบอสแหม
เรากะจะเขาเผื่อเขาหันมาแล้วแบบตกใจ
แบบอุ้ย
อุ้ยอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ย
น่าสงสารตอนนี้ เรากับก๊อตคะแนนน่าจะต่ำน่าดูเลยไม่ได้ทำอะไร ดูตัวเองก่อนแล้วกัน เราไม่น่าจะวิ่งหนีได้นานเท่าเออก่อน โอ้ยเรากระตุกเออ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 ทำไมมันกระตุกอย่างนี้ Snowman ช่วยด้วย Snowman
ปลาปลา
ไป Snowman ตายแล้ว สองคนนั้นเขาเออไม่ทำ gen แล้วเขาเออเก็บของ
<laughs>
ไม่ได้ทำอะไรเลยพวกเราเรา
เราวิ่งอย่างเดียวเลยวิ่งวนๆวิ่งวน
น่าสงสารนะก๊อตก๊อตโดนอย่างเดียวเลยเราเราต่างหากที่ไม่มีประโยชน์อะไร เรา
ๆมันชอบ มันชอบจิ้งจอก
skin นั้นนี่ทำให้ก๊อตเป็นเป้าตลอดเลยแบบ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ไม่เล่นละ
เอามันปิดหีบได้ด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
เปิร์กไป
เอ้าเหรอ ก็เหมือนเขาโอ้โหคนนี้เขารู้อ่ะเก่งมากเลย
มันแฮก
อ่าแต่เขาไม่เห็นเพื่อนอีกคนอยู่เลยจะกลัวอะไร <laughs> ก็แค่ตายถ้าโดนจับแค่นั้นเอง ความตายเป็นแค่จุดเริ่มต้น The Mummy
But this is not the mummy.
ไป เราขอไปทำ gen แล้วเอ่อ มันต้องมี gen เหลืออยู่สักที่อ่ะ แต่บ้านนี้ทำแล้วเหรอเพราะเพราะเขาหาเวลามาทำในบ้านใหญ่ตั้งแต่เมื่อไหร่
นั่นน่ะ
อันนี้เจอแล้ว gen <laughs> เรากับอีกคนนึงทำคนละ gen กันโอ้กระตุกภาพเออ โอ้ my god อัปเดต อัปเดตใหม่นี้ทำไมมันทำให้เรากระตุกอย่างงี้ โอ้ my god อ๋อไม่นะพลังใหม่มันเอ่อ killer โดน buff ให้เรากลับไปเล่นเกมเหมือนสมัยก่อนโอ้ snowman แน่เลยพอมันเดินเข้ามาใกล้แล้วเราแบบ lag
กระตุกอ่ะ
<laughs> โทษ
ดีป่ะ
โทษ snowman โอ้โอ้ my god กดมันยากมากกด space bar โอ้ my god จริงๆเล่นแบบนี้มันก็คิดถึงเกมสมัยก่อนเลยที่ เอฟ พี เอส มันจะอยู่ประมาณยี่สิบ สิบหกอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกมอะไร
ก็เกมสมัยเก่าๆอ่ะที่มันเป็นเกมแบบเอ่อ Dino Crisis อะไรพวกเนี้ยที่แบบภาพมันจะว้า
อ๋อ
ช้าๆก็ก็เคยเล่นใช่ไหม Dino Crisis
ไม่เคยเล่น
ดูล็อกอ่ะว้า
เคยเล่นอะไรไม่รู้ว่าจำไม่ได้เด็กๆเล่นเกมมั่วซั่วมาก
<laughs>
เล่นไปทั่วเล่นมั่วไปหมด
เราอยากพาก๊อตไปเล่นเกมเอ่อโอ้ Snowman ใหม่อะมองทำไมหันไปที่อื่น snow โอ้เรากดเรื่องกันไป
แต่ชวนไปเล่นอะไรน่ะโอ้วัดอ่ะ
ไม่ถ้าสมัยก่อนนะเราจะชวนก๊อตไปเล่นเอ่อเกมไอ อะไรนะ โอ้โหภาพกระตุกมากเลยโอ้โห my god โอ้ เขาเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ ก็จำได้แบบเมื่อก่อนมันจะมีเกมออนไลน์อ่ะ
อืม
เกมออนไลน์ที่เราเล่น เอ็ม เอ็ม โอ แต่มันเป็นเหมือนดิสนีย์แลนด์
เอ็ม เอ็ม โอ ที่เหมือนดิสนีย์แลนด์
ใช่
ดิสนีย์แลนด์ออนไลน์
โอ้ my god
เกมอะไรบอสดิสนีย์แลนด์
ที่ที่ที่เราจะ เราจะสร้างตัวละคร
คิงดอมฮาร์ดนะ
เราจะสร้างตัวละครแบบอยู่ใน
คิงดอมฮาร์ด
โอ้เขาเขาแคมป์อ่ะ แล้วเขามีพลังไอ้อ้วกแดงแน่นอนเลย
เอ่อ มันเห็นนั่นน่ะเห็นรอยเท้าบอสอ่ะ
ไม่น่าจะเห็น
เห็นแต่ว่าแดงขนาดนั้น
ไปไปได้ หวัดดี
เอาเอา เราช่วยไวฮะจังหวะนี้วิ่ง
<laughs>
ไปที่ประตูประตูอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้เราวิ่งมาจากทางไหนอะ <laughs>
นี่ไงประตูข้างหน้า
อ้าว เพื่อนล้มอ่ะ
<laughs> ฮิว
อยู่ตัวเองก่อน
ฮิวอ่ะ
ไม่นะ
เอาเปิดออกไปแล้ว
เดี๋ยวเขาจะไปเอาเพื่อนที่อยู่ตรงประตูนั้นเราก็สามารถวิ่งไปช่วยเพื่อนคนนี้ได้ก่อนที่เขาอ๋อโอเค
ไม่บอสมันยืนเฝ้า
อ๋อ <laughs> อุตส่าห์แบบวางแผนไว้
เฮ้ยไปแล้ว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  มาแล้ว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 
วิ่ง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 จากนี้จากนี้ โอ้อ๋อเราไม่น่ากระโดดกระจกเลยเราไม่น่ากระโดดกระจกเลยนั้นมันเออแย่มาก
โกโก้ อ่าชิต
เออเออ
มันไล่บอสแล้วเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน มีสองคนเนี่ยคนใดคนหนึ่งต้องโดนอ่ะ
อ่ะอ่ะ ล้มแน่นอนหนึ่งคนอ่ะประตูยังไม่ได้เปิดด้วย
ใช่
เฮ้ยมันบอลโลไทม์
ได้ Borrowed Time จ้าวู้ฮู้ฮู้ฮู้
ออกได้ ทั้งคู่ อ่ะอีกคนหนึ่งกันวิ่งมาทำไมนี่ตายแล้วนี่
อ่ะ
อ่ะหาประตูไม่เจอเจอไหมนี่
อ่ะอีกคนนึงเขาไม่ได้อยู่ประตูอีกอันนึงเหรอ
อ๋อ อ่ะเจอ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 แล้วเจอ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 แล้วอันแน่มีการวิ่งกระโดดล่อด้วย
อ๋อโอเคตกใจ
เหมือนเราไม่ได้เล่นนะตาเนี่ย
สงสารก่อนมากก็ไม่ได้เล่นสิเราขอดูสกอร์ก๊อตหน่อย หมื่นเดียวเองอะก๊อตขนาดมีโบนัส
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
ตั้งร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
วิ่งวิ่งไปวิ่งมา
สงสารจริง จีจี
ไม่เป็นไรบอส
well play Happy New Year
เราจะไม่เล่นตัวละครนี้ชั่วคราวแล้วกัน
<laughs>
จริงๆก็เล่นตัวนี้ได้แหละแต่ว่าส skin อ่ะอืมเอาไว้ก่อนเล่นตัวอื่นดีกว่า
สายตาไปหน่อย โอ้ โอ้แผนที่โปรดก่อน
แล้วเราเอาหางมาไง
อ๋อ no god แผนที่โปรด God กับฆาตกรโปรด
อืม
God ด้วย
นั่นก็คืออะไรเวสเกอร์ล่ะ
โอ้ my god เราก็คิดว่าไอ้มนุษย์แวมไพร์คนนั้นเป็นเอ่อฆาตกรวิ่งผ่านหน้าเรา
อ๋อเนเมซิสเหรอ
เหมือน ใช่
มันวิ่งผ่านเราไปที่ไม่เห็นหางเราได้ยังไงวะ
เนเมซิสเขาอาจจะต้องการ star
อ๋อเห็นหางแล้วเห็นหางแล้วเห็นหางแล้วว้าว
<laughs>
กูไม่ได้เล่นตัว ละครจากเกมนั้นเลยนะ แล้วทำไม
ก็หน้าตาคล้ายๆอ่ะ
แล้วทำไมถึงมาไล่ฉันล่ะ
อ้าวเราลืมดูเลยแล้วภารกิจเราคืออะไรอ่ะ ไอ้ challenge ที่เราเลือก
อ๋ออ๋อเราเราเอาซ่อมเครื่องมาดูทรงแล้วน่าจะไม่ได้ซ่อม
ก็น่าจะเป็นอันอ้าว my god
อ้าว
ว้า เออ
ไปเจอบอสแทน
snowman ปกป้องเราไม่ได้
<laughs> ไหนเครื่องเอ่ยอ๋อนี่ อ่ะเครื่องล็อกยังล็อกอยู่อีกเหรอ
วู้ เกือบโดน โอ้เกือบโดน โอ้ my god เราโชคดีจังเลย จริงเราน่าจะตายหลายรอบแล้ว
ซ่อมบนเรือ
อ่ะเพลงหายเราก็คิดว่าไม่ได้โดนตามแล้ว ว้าโดนจนได้
อ๋อ
เออ โอ้ แป๊บหนึ่งว่าเขาซ่อมตรงเรือนี้เหรออุ๊บขอโทษที
ซ่อมเสร็จแล้ว
snowman บังให้หน่อย snowman หันมาอีกนิดนึง snowman ไม่
โอ้ เอ๊ะไอซอมบี้จะเดินมาทางนี้สิ ซอมบี้โอ้มันทำให้เราไม่เนียน
สวัสดีอาลูคาร์ วู้ thank you จ้ะฮิวหน่อย killer เขาคงไม่วิ่งมาตรงนี้หรอก
ไอคนมีผ้าคลุม
ไม่มีใคร เออใครมีผ้าคลุม
แล้วล่ะครับเราไป เอาไปตามร้านละครแทนอีก
ทำไมหัวใจมันมันขึ้น
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ฉีดวัคซีนใส่ตัวเองก่อนแล้วกัน
ใครอยู่เรือเล็กมีไหม สวัสดี เอ้า
เขารู้ได้ไง <laughs> คนนี้เขาเก่งมากเลยเขารู้ทันเราเฮ้ย
เอาชิด
กาจะวิ่งขึ้นเรือเมื่อกี้ วู้ฮู้
ไปไหนแล้ว ไอ้ซอมบี้นี่ใช้หิมะปาได้ไหมเนี่ย
อ๋อโอเราไม่น่ากระโดดกระจก โอเคเขาไม่ตามเราแล้วเนี่ย เออเรากำลังจะไปทำเจนที่เออ เรือ
โอ้โห
มีซอมบี้เดินมาที่เรืออีกแย่จัง โยซอมบี้ข้าไม่อยู่นี่หรอก เดินไปไกลๆซอมบี้เดินไปไกลๆอ้า
นี่เพิ่งซ่อมหมดไปได้แค่เครื่องเดียวเองเหรอ
หมายถึง หมายถึงเครื่องเดียวก็ก็เยอะอยู่นะ อะไร jump scare เราอีกแล้ว
แล้วทำไมมันเดินมาทางนี้แล้ว
จ้า
อยู่ดีๆก็เดินมา อ่ะ ไม่มีที่ ไม่มีที่เล่นเลยตรงนี้ เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือนมันเดินช้า
lag เหมือนเราป่ะตอนนั้นที่แบบ snowman เยอะๆแล้วคอมเรา
ๆไม่ไม่
lag
ไม่แหลกนะ ไม่มีไม้เลยเหรอ
โอ้ไม่นะซอมบี้โอ้ โหทำไมซอมบี้มันวิ่งมาหาเราเร็วจัง ทำ gen ไม่เสร็จเลยเนี่ยไอ้ตรงนู้นเนี่ย เรือเล็ก ทำ gen ตรงกลางนี้เลยแล้วกันหวังว่าซอมบี้จะไม่มีอยู่แถวนี้ อ๋อแต่มีเนมซิส
วิ่งจนวิ่งวนมาที่เดิมแล้วเนี่ย
สวัสดีกติ <laughs>
ฮะ
เราทำ gen อยู่เนี่ย <laughs> สวัสดี
เอาวันนี้บอส หิวหน่อยได้ไหม
ได้
เอาตรงนี้แหละเดี๋ยวมันก็เดินมาเจออยู่ดีตรงไหนก็มาเอ้ยซอมบี้บอสซอมบี้ เอาในนี้แล้วกัน
นี่เราใช้ med kit ช่วยเลยเห็น
เก็บเราไปหายา อื้อ
คงไม่มีใครมาฆ่าเราหรอกใช่ไหม
อืม
อู้ตกใจ
อ่ะ สวัสดีบอสเจออีกแล้ว
<laughs> เพราะเรา
<laughs> เจออีกแล้ว
พวกเราเป็นเป็นอะไรนะ ผู้โซม soulmate ก่อนพวกเราเป็น soulmate เหมือนวิกเตอร์วิกเตอร์กับเจสอะ
โซเมีย
ต้องอยู่ด้วยกันแม่งก็ตายด้วยกันแค่นั้นสองคน
อ๋อ ตายซะ
ใช่
งั้นข้าจะฆ่าเจ้าเอง
โอ้เนาะ <laughs> ไม่นะ
ถ้าถ้าข้าตายเจ้าก็ตายสินะ
อ้า
อ๋อตาย
เห็นไหม ขนาดตัวละครยังไม่ยอมเลยอีท
แขวนตรงไหนอะอ๋อ
แต่เพื่อนเขากำลังไปช่วยแล้วนี่
แขวนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน <laughs> ดูเงาแล้วมันเป็นซูเปอร์แมน
เหมือนอะ
ดูออร่าไว้ ซูเปอร์แมนโดนแขวนคออยู่
ฮะ โดนแขวนคอตรงไหนอ๋อตรงนู้นเออใช่ โอ้ my god ซอมบี้ <laughs> ทำไมก็ไม่เตือนเราเลย
ได้ยินเสียงซอมบี้แล้วอยากจะควักปืนขึ้นมายิง
เออก็ข้างหน้าก็อย่าก็
เลี้ยวเลย
ไม่ก็อย่าทางนั้นเหมือนกันก็
เลี้ยวเลย อ๋อชิต แล้วมึงมาทำไมล่ะเนี่ยหึ
<laughs> เขาตามก่อนละ
เฮวาไปช่วยเพื่อน
เพื่อนมีคนช่วยเพื่อนละ
โอ้ยโอ้ยเจ็บเอาซอมบี้โอ้ย
โอ้ก่อนโดนซอมบี้ละ ซอมบี้สองตัวนี้มันโหดมากเลยเนี่ยมันเดินแบบตามเลย
มันเอามันมันเอา add-on ซอมบี้มาปะเนี่ย
อ๋อมันมี add-on ซอมบี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้ยอาลูคาร์ มาให้ฮิว มาให้ ฮิว
ซอมบี้แบบ accuracy ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วใครที่กำลังซ่อมกันอยู่ไม่ใช่ซ่อมเนี่ย
ไม่มีไม่มีใครซ่อม
ฮิวฮิว ฮิวฮิว
อ่ะอาลู
แล้วอีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะ
อาลูคาร์อยู่นี่อ่ะอีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ล็อกเกอร์ อีกคนหนึ่งไปวิ่งช่วยก๊อตอ่ะ
อีกคนนึงหาย หายไปไหนลาลาคอมอ๋อลาลาคอมโดนไล่อยู่
เรากำลังไปช่วยก๊อต
Thank you ฮะ
<laughs> เราแอบอยู่เขาไม่เห็นละ
ไม่เห็นจริง มันไม่บอยมันหันมาเหมือนรู้ โอ้มันมันฟาดแส้โซ่แส้กุญแจมือ
<laughs> แค่ใส่ละ อ๋อนายเขาไม่ไล่เรา
เขาไล่เราแล้วไม้หายไปไหนหมดนะแมปเนี้ย
เออไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้ใช้สักแผ่น
เออ
โอ้ ตีอะไรตีใคร
เขาตีเรา
แล้ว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 
ฮัลโหล <laughs> เขาไม่สนเราเลยเราก็โดดลงมาข้างหน้าเขาแต่
โอ้ ไอไอซูเปอร์แมนนี่กรีดบ่อยนะ
เราช่วยก่อนละ
ทำไมซอมบี้วิ่งเร็วจัง
แต่มันวิ่งเร็วจริงนะ มันแบบโหดมากครับบอกว่ารอบนี้ฉันจะมีประโยชน์แล้ว <laughs> ก๊อตรอดแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตาที่แล้วก๊อตแบบตายภายในสามนาทีแรกรอบนี้เราไม่ยอมให้ก๊อตตายคนแรกเลย
รอบนี้เราก็โดนไล่อยู่เหมือนเดิมแบบว่า
<laughs> ใช่แต่อย่างน้อยเราก็ตายก่อนก๊อตรอบนี้
ไม่ได้
อ้าวสวัสดี thank you ที่ฮิว อ้ามันมาอยู่ตรงนี้แล้ว
อย่าบอกนะว่าไอ้นี่หมดแล้ววัคซีนอ่ะอ๋อ
คิดว่าข้ากลัวเจ้าเหรอ
ใช่เจ้าพูดถูก
อ๋อ no มอริคือ อ๋อ
อะไรนะที่นี่มีโมลิโคโคโร่อย่างนั้นเหรอ
อ๋อใช่
แต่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 
โอ้โอ้ my god โอ้รองเท้าใหญ่มากเลย
ที่นี่มีโคโคโร่นิทา
เห็นไหมเราไม่ยอมให้ก๊อตตายคนแรก
เยี่ยมเลยบอสซาบซึ้งใจสุดๆและเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
โอ้นั่นศพเรานี่ มันเหลือแค่เครื่องเดียวแล้วนี่
โอ้ ใช่
ลาล่าคอฟอใส่เป็นสีน้ำเงินเหมือนเหมือนเอ่อเหมือนเฟรียเหมือนกันเลยเนี่ย
อ๋อ เจ๊อะ
ในการ์ดวอร์
ใช่ <laughs> แปลงร่างเป็นนกได้ไหม
แปลงร่างได้ทุกอย่างนี่ ไอเกมอากาศวอร์นี่ตอนเราดูครั้งแรกเรายังงงๆอยู่เลยนะ ตอนที่ไอโบเดอร์โผล่มา
อ๋อ
ดูไม่เหมือนโบเดอร์
โบเดอร์เกต
โบเดอร์ควรจะเป็นแบบเอ่อ อะไรอะ เทพที่ถือว่าดีที่สุด ของของเอ่อ ฝ่ายนู้นอะ
อ่ะฮะ
แบบเป็นคนผู้ชายที่ดีหล่อแบบนิสัยดีแบบสมบูรณ์ทุกอย่างเลยไง
ไม่
ใช่ไหม ตอนโผล่มาครั้งแรกแล้วแบบพอบอกว่าอ๋อนั่นนั่นโบเดอร์เราบอกฮะ
ตรงกันข้าม
โบเดอร์คือ แม็กเกรเกอร์เหรอเนี่ย
หามเดา
ไฮมดาวนี่คล้ายๆอยู่นะแต่เราจำไม่ได้ว่าไฮมดาวเขาเขามีตาสองสีแต่อันนั้นอาจจะเป็นของเกมมั้ง แต่มันก็เท่ดีตาสอง
คิดว่าเฮ้ยโอ้โห
โอ้ my god
ว้าวโอ้ยโดนแส้ฟาดหมาไม่ชอบ
เราขอโทษก๊อต เรา เราพาพูดการ์ดวอร์เอ่อเนมาซิสเลยมาฆ่าก๊อตเลย
โอ้สงสัยไม่ชอบ
เขาบอกให้พูดถึง Resident Evil
เอโทส สงสัยไม่ชอบเคโทสเหรอเออ เมื่อในเกมมีจะ collab กันเนี่ยออโตเมต้าจะซื้อ skin
โอ้ น่าจะสักพักแล้วก๊อตวางไว้ก่อนเลยอ่ะก๊อตวางไว้ก่อนมันเป็นเออ What เขาไม่เห็นก๊อตเหรอ
ไม่
เออ
ไม่
โอ้ my god ก๊อตไม่เออเราเห็นไหมเราถึงบอกว่ามันต้องวางไว้ก่อน
เออ มันขึ้นมาจากทางไหน
ทางนู้นเนี่ย
ซ่อมเร็วๆมันซ่อมเร็วๆเลย
โอ้อีกนิดเดียวอลูคาร์ดก็จะเสร็จแล้วไม่อลูคาร์ดจะเสร็จแล้วอลูคาร์ดวิ่งหนีไปแล้วเพราะเขารู้ว่าเดี๋ยวก็โดน
เออ เออ
น่าจะมีบีบี
แล้วละครับ
บีบีคิว
ใช้ธนูของเจ้าซะ
<laughs> ยิงไป
ยิง
โอ้ธนูฆ่าเนเมซิสได้นี่ก็ถือว่าเนเมซิสโดน nerf โหดๆ
ใช่ใช่ไปละไปซ่อมเครื่องดีกว่า
<laughs> ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากซ่อมเครื่องแล้วก็เพราะว่า เขาจะตายแล้ว แล้วแล้วคอปเขายังไม่โดน hook นี่
เอเหมือนจะมาทางนี้เลย
ใช่ใช่ใช่เนเมซิสไปทางนั้นแน่นอน
แล้วละครับตกใจ
อ่ะแล้วคอปโอ้ยแป๊บนึงถ้าสองคนช่วยกันทัน อ๋ออาลูคาโดน
อ๋อมันไล่ กูฮิวให้มึงก่อนเลยแล้วละครับ
อ๋อไม่เขาจะวิ่งไปตรงประตูก่อน
เอาไม่ฮิวด้วยอ๋อเขาจะ
ประตูมันอยู่แค่นี้เอง
โอเคงั้นเราก็ไปที่ประตู เราก็ไปที่ประตูแล้วกัน
อาลูคาดวิ่งไปใช่ไหมนี่อาลูคาดใช่ไหมเราจำชื่อถูก
ไม่รู้มันเป็นแวมไพร์
เออไม่พวกเขาไปเออเหมือนเนเมซิสจะไปที่ประตูหรือเปล่า อ๋อไม่เนเมซิสตามเอ่อลาล่า
แล้วเขาอยู่ประตูนู้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ โอ้ไม่นะ <laughs> ลาร่า
เพราะงั้นแล้วเขายังไม่โดนทุบเลยเหรอ
ใช่ลาร่ายังไม่โดนทุบเลย
เป็นไปได้ยังไง
ก็เขาทำ gen ไงเขาทำ gen ไว้
โอ้โหเสียงกรีด
อ่าเขาบอกว่าอยู่ที่นี่
<laughs> I'm here
I'm here to unhook
แค่นี้ถอดตัวเองออกมาจากเสาไม่ได้เหรอล่ะขอปกติก็ปีนู่นปีนี้ออกมาได้ไม่ใช่เหรอ
on ใช่
ฮะไอ้แค่ ไอ้แค่ตะขออันเดียวนะ
แต่จริงๆมันก็มีหลายตัวละครในเกมนี้ที่มันควรจะสู้ killer ได้นะ
มันก็สู้ได้ทุกตัวแหละ
<laughs> โอ้โหอยู่แค่นี้
อือ
โอ้
เอาวันนี้ที่โซบอสเหรอ
ใช่ <laughs> เขาจำได้ใช่ไหมว่าว่าเออต้องไปทางไหน
จำได้ แต่ประตูยังไม่ได้เปิด
อ๋อ
อ้าว
เพื่อนอีกคนโดนเฉยเลยวะ ก็เปิดประตูเลยมาประตูฝั่งนู้นเปิดแล้ว
อันแน่โอ๊ย
อ๋อ <laughs> เขาโดนตีเหรอระวังออก
อย่าตีโดนอีก ใช่เอาอะไรจะโดนอีก
ไม่นะอาลูคาดตายแล้วมันไม่มีทางแหละเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้อง โอ้โห บ้านเล็กนี้ไม่มีใต้ดินใช่ไหมโอเค อ้าวนั่นไงอลูคาดตายแล้วเพราะเพราะลาลาคอฟวิ่งออกไปแล้ว อ๋อเขาจะโดนมอลลี่แล้วไม่นะ โอ้ โอ้ยเมื่อกี้ไม่เห็นทะลุพื้น อ่าสวยงาม จี จี well play Happy New Year
<laughs>